สำหรับคืนนี้นะก็เป็นโชคดีของรายการ Guitar Road บ้างนะครับเพราะวันนี้เป็น Lady Night หญิงเพียบแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูคุณตุลแล้วก็มาดูหญิงไปด้วย <laughs> น่าจะดี
เมื่อคุณจับเป็นเอก มารวมตัวกับอพาร์ตเมนต์คุณเหมือนกับจับซูเปอร์แมนมาแปลงร่างเป็นคลาร์กเคนกุมความลับคุมพลัง ที่ยังแอบซ่อนเร้นเหมือนเข้าไปดูใน MySpace โดยไม่เคยคอมเมนต์โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะกลับตาลปัตร 19 สิงหาจะเปลี่ยนชะตาด้วยการหย่อนบัตรเปลี่ยนชะตาชีวิต ของประเทศที่ใกล้จะเน่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องลามกเป็นเรื่องตลกมัน6กับ9
แล้วก็มาเจอกับคุณตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับอยู่ตรงนี้แล้ว
ลืมความสำคัญ ของวันก่อน วันที่ร้อนให้เธอผ่อนคลาย
ครับสวัสดีครับนี่เรามาเปิดเพลงนี่ได้ยังไงเนี่ยปกติร้องเพลงอยู่นี่แหละ
อ๋อที่ QBAR นี่ใช่ไหมครับผมก็ทำงานที่นี่มาตั้งแต่
ฮะ
QBAR เปิดเลยครับก็
อ๋อตั้งแต่เปิดอยู่แล้วเหรอฮะ
10กว่าปีแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าเปิดอยู่นี่อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
เมื่อก่อนผมก็ร้องเพลงก่อนมีวงพระมึงป้าเมื่อก่อนผมมีวงชื่อวงอะไรจ๊ะ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็ทำควบคู่มาตลอด
ฮะ
ถ้าเริ่มจริงๆแล้วจากการหัดฝึกหัดก็
ฮะ
เริ่มตั้งแต่ตอนอายุสัก18-19อ่ะฮะ
อ๋อฮะอ๋อ
ครับก็คือสะสมแผ่นเยอะก็เลยเปิดกันให้ตัวเองฟังในห้องนอน
อ๋อฮะ อ๋อ
ก่อน
อะไรอยู่ดีไปร้องเพลงได้ยังไงล่ะ
ก็ชอบนะผมว่าก็อย่าง <coughs> เรื่องการทำดนตรีก็ชอบมาตั้งแต่อยู่
ชอบอยู่แล้ว
มัธยมแล้วนะฮะก็คือตั้งวงเล่นกันในโรงเรียนกระป๋องกระแป๋งกันไปเรื่อยนะฮะแล้วก็แต่ว่าลึกๆก็
อ๋อฮะ อืม
เป็นคนชอบคิดชอบเขียน
ชอบคิดชอบเขียน
มาชอบอยากจะแต่งเพลงเองเนี่ยตอนสักตอนอายุมา 18 DJ เนี่ยมาสนใจทีหลังตอนสัก 20แล้วน่ะ
อืม ฮะ อืม อ๋อเหรอฮะ
คือเรามาสนใจหลังจากที่เราเห็นหันไปดูที่บ้านแล้วแผ่นเราเยอะเหมือนกันนี่หว่า
แผ่นเยอะอ๋ออยากเปิดให้คนอื่นฟังบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้ว เราก็เลยลองหัดก่อนก็เลยหัดจากในห้องนอน
อ๋อฮะ อ๋อแสดงว่าทำควบคู่กันมาโดยตลอดแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้เห็นเราไม่ข่าวภายนอกไม่ค่อยได้รู้ว่าเป็น
ตัวเอง ครับก็พูดตลอด
DJ ใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
ผมถามหน่อยเสน่ห์ของการเป็น DJ นะเพราะผมเห็นแบบศิลปินหลายคนมากหันไปเป็น DJ กันนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นคุณโดมปกรณ์ลำเนี่ยคุณเจมณฑลเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเสน่ห์ของการเป็น DJ เนี่ยมันคืออะไร
จริงๆว่าการเป็น DJ เนี่ยก็ผมก็มองว่ามันเป็นเราได้ฟังเพลงเยอะนะ
ฮะ
แล้วก็เป็นเราได้ใช้สิ่งที่ถ้าอยู่ที่บ้านอ่ะ
อืม
มันก็แผ่นเราก็ตั้งอยู่เฉยๆ
อ๋อฮะ
ก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหมฮะการเป็น
อืมฮะ
DJ ก็คือการได้นำเอาสิ่งที่เราชอบ
อืม
มาเปิดให้คนอื่นฟัง
อืม
แล้วก็ บางทีก็ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆนะในการทำเพลงอย่างที่เราฟังเพลงใหม่ๆเนี่ยเราก็อาจจะได้ไอเดียอะไรที่เอาไปใช้กับวงดนตรีของเราเอง
ฮะ อ๋อ
อันนี้ก็ควบคู่กันไปผมว่าก็ มีประโยชน์ส่งเสริมกันละกันฮะ
อ่า อืมลักษณะการเป็นการสไตล์การเป็น
ฮะ
DJ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบอะไรมันมีแบบว่าที่ผมเคยไปสัมภาษณ์ Spider Monkey มาก็เป็น
ฮะ ครับ
DJ แบบพวกเป็นสายโชว์
Turntablist
turntablist อะไรเงี้ยนะ
ใช่ของผมสาย basic มากกว่าผม
สาย basic
skill ไม่เก่ง
ฮะ อ่าฮะก็ต่อเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะก็ ต่อได้ครับแต่ว่าหมายถึงว่าอย่าง skill คือการเคลื่อนไหวของมืออะไรเงี้ย
ฮะ
ผมจะไม่ใช่คล่องแคล่วว่องไวแต่ว่าผม
อ่าฮะ
เชื่อว่าผมมีคอลเลกชันเพลงที่หลากหลายตรงนั้นมันก็อาจจะเป็นจุดเด่นของผมคือผมเป็นนักฟัง
อ๋อน่าสนใจ ฮะ
แล้วก็นักสะสม
แล้วสไตล์เพลงเป็นแนวไหนส่วนใหญ่ที่เปิดเป็นชิล
ถ้าคิวบา
ฮะ
นี่สมัยก่อนผมจะเปิดพวกแจ๊สกับฟังก์ในวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์จะเปิดเป็น
อ๋อฮะ
Hip Hop
อืม
แต่ว่าวันจันทร์ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำละ
อืมนะ
ก็มีดีเจคนอื่นทำไปแล้วก็วันอาทิตย์นี่ผมก็เปิด
ฮะ
Hip Hop แต่เป็น Hip Hop พวกเก่าๆจะเป็น
อืม
Hip Hop ที่ผมชอบสมัยผมเป็นนักเรียนแต่ผมจะไม่ค่อยเปิดเพลงที่ร่วมสมัย
อืม อ๋อฮะ
ส่วนใหญ่ก็ผมจะเปิดเพลงที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อย
ก็นะก็มีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ใช่เพลงที่ชาวบ้านเขาเปิดกันตาม
ฮะ ใช่ครับคือผม
ร้านอื่นๆหรือเพลงฮิตอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
เออผมเปิดเพลงฮิตเมื่อหลายปีมาแล้ว <laughs>
อ๋อเปิดเพลงเก่า
คือจริงๆ
เลโทร
เป็นคนชอบฟังเพลง
อ่า
คือเหมือนกับผมประหลาดนะผมว่าโลกผมมันหยุดหมุนตั้งแต่ยุค ninety
เอาละ <laughs> อ๋อ
ดังนั้นสิ่งที่ผมชอบเนี่ยผมจะกลับไปขุดของ 80 70 60 90 มาใช้เยอะซึ่ง
อ่า อ่า อ่า
บางทีเรายังขุดไม่เจอไม่ครบนะฮะอย่างทุกวันนี้ผมกลับไปหาตามพวก
อ่า
ใน YouTube เนี้ยแล้วก็ไปดูไอ้วงที่เราเคยชอบเนี่ยบางทีเขาก็จะมีเพลงแปลกๆที่เขาไปร่วมงานคนอื่น
อ่า อ่าอ่า
ที่เราไม่เคยเห็นอีกเยอะดังนั้นผมก็เลยจะไปขุด
อืม
คุยในยุคเก่าๆมากกว่าขุดคุยในยุคใหม่ๆ
อืม อืมก็คือถือเป็นการแบบว่าเอาเพลงยุคเก่าๆเนี่ยมาสานต่อให้มันให้ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป
ฮะ ให้มีชีวิตอยู่แล้วผมว่ามันก็สนุกนะฮะผม
ฮะใช่ให้คนรุ่นใหม่ได้ฟังด้วยให้คนรุ่นเก่าได้ระลึกถึงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ คนรุ่นเก่าถ้าเคยระลึกถึงก็จะรู้สึก เหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง
เออ ใช่ย้อนกลับไป
ส่วนคนใหม่ๆเนี่ยบางทีถ้าเขาฟังเพลงเก่าอ่ะเขาจะรู้อ๋อไอ้วงที่ปัจจุบันที่เขาฟังกันอ่ะมันต้องฟังเพลงนี้แน่นอนมันมีสไตล์ที่
อืมมันมาจากอันนี้อ่า
มันมากันด้วยกัน
อ่า
Sometimes I wish I would stop losing me. What's going on? Hundreds of people stare in my direction. A few others see my resemble in my section. Lights dimmed and I am placed under the spotlight. The others disappeared like the names of Bill Cartwright. Amongst shadow, I hear footsteps headed toward me. Oh my God, it is.
เอาพูดถึงอพาร์ตเมนต์คุณป้าบ้างอพาร์ตเมนต์คุณป้านี่มีอิทธิได้รับอิทธิพลมาจากวงแนวไหนหรือว่ายังไง
ฮะ โอ้มั่วซั่วไปหมดเลย
มั่วซั่วไปหมดผมว่าพอแนวพอเดาออกว่าคุณบอลนี่ก็จะเป็นบลูส์นะ
ผม เออ เออใช่ใช่คุณปั๊มก็จะจริงๆเมื่อก่อนอ่ะคุณปั๊มก็จะชอบมาจากพวกเมทัล
ใช่ไหม เป็นฟังก์หน่อยใช่ไหม แจ๊สเหรอ อ๋อเป็นเมทัล <laughs> ใช่
เมทัลซึ่งก็ผสมปนเปนะมันก็ไม่ได้เมทัลหมดตอนเราอยู่มัธยมเนี่ยก็ฟังมันทั้งป๊อป
อ่าฮะ อ่า
ทั้งเมทัลคือเหมือนเอาวงไทยเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็ฟังทั้งไมโครนูโวบิลลี่โอแกนไปจนถึงหินเหล็กไฟ
อ่า อ่า อ่า
นี่คือผมว่าการเป็น เด็กไทยเนี่ย
ฮะ
มันมีความมั่วซั่วเยอะ อย่างเมื่อก่อนเราเรียกเที่ยวทอรัสเนี่ย
<laughs> อ่า
เราก็จะฟังเพลงมั่วไปหมดเลยในห้อง
อ่า
สดมันก็จะมีเพลงสากล
อ่าใช่ เออ
ในห้องนี้ก็เป็นเพลงแดนซ์
อ่า
แล้วพอเราไปเที่ยวอีกที่หนึ่งกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเราก็ไปฟังเมทัลโซนหรือร็อกผับ
อ่าฮะได้
ซึ่งทั้งหมดมันเกิดขึ้นในคืนเดียว
เกิดขึ้นคืนเดียว
ซึ่งยอมรับว่าเวลาผมตอนผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
อ่า
เวลาเพื่อนเพื่อนฝรั่งเห็นคอลเลกชันเพลงเราอะเขาจะบอกว่าเราจับฉ่ายมาก
อ่า
คือฝรั่งเขาจะฟังเพลงเป็น
<laughs> แนวเดียว
เขาขุดลึกนะ
อ๋อฮะ
เขาจะแบบสมมติถ้าเขาชอบแนวนี้เขาจะลึกแต่ของเราเนี่ยเราไม่ลึกเราตื้นแต่กว้าง
เออ <laughs> เออใช่
คือมัน
เยอะเยอะ
มีทั้งวานิลาไอซ์มาดอนน่าไปจนถึงเมทัลลิก้าเซปทูล่า
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่เออพูดตรงสมัยก่อนเนี่ยคือเด็กไทยสมัยก่อนมันจะฟังเพลงแบบจากเทปผีอะเทปพีคอกกันสมัยก่อน
มั่วซั่วไปหมดฟัง พีคอกพีคอกเทป30 บาท
ใช่30 บาทเพราะมันซื้อทีเราจะซื้อแบบโอ้ยซื้อแบบเหมาอะโกยแม่งมาเต็มเลยอย่างเงี้ย
เออเมื่อก่อนนี้ไม่มีลิขสิทธิ์อะ
อ่ามันไม่มีไงมันไม่มีขาย
ผีทุกม้วนคือก่อนที่จะมีลิขสิทธิ์ยังมีเทปผี
เออเทปผีใช่แต่ก่อนมันมีนะฮะแต่มันเป็นเพลงฝรั่งส่วนใหญ่เพลงไทยไม่ค่อยมี
เออใช่ ใช่ใช่ฮะ
มันก็เลยแบบว่าราคาถูกก็เลยได้ฟังเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปุ๊บเนี่ย <laughs> ยิ่งง่ายหนักเข้าไปอีกก็ได้ดาวน์โหลดฟังจากอินเทอร์เน็ต
โอ้เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมั่วซั่วกันไปเขาไม่ใหญ่แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเสน่ห์ต่างกันสมัยนี้คือว่า
อืม
เราอ่ะจะมาอ่านปก
อ่า
สมัยนี้ผมว่าเด็กเด็กยุคใหม่ได้ฟังเพลงเยอะแต่ถามว่า
ฟัง ผิวเผิน
ใครเป็นคนบันทึกเสียงใครใครอัด Guitar ให้ใครอัดเบสให้เขาจะไม่รู้ละแต่อย่างยุคของผมนะก็พี่เป๋ก็ได้เหมือนกัน
อืม ใช่ อืม เป็น
ก็ว่างจัดไม่มีอะไรทำก็นั่งอ่านปกไป
ใช่ ใช่อ่านปกอ่านไปด้วยดู
รู้หมด รู้หมดบันทึกเสียงห้องไหนใครบันทึกเสียงให้
ใช่ใช่ฮะ
บุคคลเบื้องหลังเนี่ยบางทีมีความสำคัญพอๆกับบุคคลเบื้องหน้า
ใช่
แต่ว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยจะให้ความสำคัญแต่บุคคลเบื้องหน้าก็คือตัวศิลปินที่คุณเห็นกันอยู่บนปกยืน
ฮะ ใช่ อ่าอ่า
แหกแข้งแหกขาอยู่บนปกนี่แหละแต่จริงๆแล้วมันมี
ใช่ฮะ
อีกหลายตำแหน่ง
อืม
มันมีทั้งโอ้โหคนทำปก
อืม
คนเป็นสไตลิสต์ให้วง
ฮะใช่
มี sound engineer
อืมใช่
มี arranger ผู้เรียบเรียงเสียงประสานอะไรหลายตำแหน่งเนี่ยผมว่าก็
อืม ใช่
ถ้าอ่านดูก็จะรู้ว่ามันมีอีกหลายอาชีพนะที่อยู่ในวงการดนตรี
ฮะ โอเควันนี้ก็ได้คุยเยอะแล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเปิดแนวไหนเนี่ยวันนี้เพราะเดี๋ยว
วันนี้ก็ Hip Hop
Hip Hop อ๋อโหเดี๋ยวผมต้องแจมด้วยเดี๋ย
หน่อย ได้เดี๋ยวเปิดฮิปฮอปมันเป็นผสมร็อกหน่อยก็ได้จะได้
อ่าได้ อ่าได้ได้
มันมีผสมผสานใน Hip Hop นี่เป็นดนตรีที่ผมว่ามันเปิดกว้างเพราะว่า
อ่า
มันมีหลายแนวผสมมันอยู่มีทั้งฟังก์ทั้ง
อ่า
soul
อ่า
ร็อกก็ได้
อ่าได้โอเค
โอ้
โอเคครับขอบคุณคุณตุลมากครับขอบคุณครับครับ
ได้ครับ
Sherrock coming back hard for night. Yo. Sherrock coming back hard for night. Yo.
สำหรับคนที่ชอบดนตรีแบบไม่มีลิมิตก็ขอเชิญนะฮะพบกับคุณตุลได้ทุกวันอาทิตย์ครับ
Cash rules everything around.